ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เบลตื่นขึ้นมารีบมาทำหลังคาให้มันเสร็จเลยเนาะมีแต่ด้านหน้าแล้วก็จะเอาอ่าไผ่หญ้าขึ้นไปด้านบนนะคะ เพราะว่าไม้อะไรเงี้ยเบลก็ใส่ไว้หมดแล้วเนาะทุกคนก็จะทำแค่ข้างบนแล้วก็ข้างหน้าให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวด้านข้างเราค่อยมาต่อเติมกันวันพุธเนาะเดี๋ยวถ้าฝนตกมาเนี่ยข้างหลังมันจะได้ไม่แบบว่าน้ำมันจะได้ไม่รั่วลงมาในร้านนะทุกคนเวลาที่เบลอยากเปิดร้านอยู่เลยจะฝนกระตกก็ตามเนี่ยเราก็อยากจะนั่งอยู่ในนี้ ฝนมันจะได้ไม่สาดเรานะคะ เราก็จะทำรีบทำให้มันเสร็จก่อนเนาะทุกคนไม้ที่เบลเอามาก็คือได้ใช้ทุกอันเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศอึมครึมมากวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยจะได้ขายของไหมเนาะเบลว่าเบลจะไปส่งของนะเบลว่าจะไปส่งมะม่วง ว่าจะไปเก็บมะม่วงแล้วป้าเบลเลยบอกว่าเออเดี๋ยวแม่เก็บมาให้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะทุกคนเนี่ยข้างหน้าเบลก็ทำไว้เป็นประมาณนี้ แต่ว่าเบลจะทำเป็นสองชั้นนะทุกคนทำเป็นชั้นๆอ่าข้างบนก็จะชั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างก็จะอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ด้านข้างก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนใส่ให้มันเป็นชั้นๆเวลาที่แบบว่าฝนสาดลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้โดนแบบว่าในร้านเรามากมายมันจะกันสาดได้ดีแล้วก็ดูคลาสสิกดูสวยงามด้วยนะทุกคนอันนี้เป็นจินตนาการของเบลเองนะแล้วก็เบลก็มองมาจากอ่าหลายๆรูปภาพหรือหลายๆร้านที่เขาอ่าดีไซน์ร้านอะไรอย่างเงี้ยทำมาเนาะเราก็มาออกแบบด้วยว่าอ่าเราจะทำเป็นประมาณไหนใส่ไม้เข้าไปแบบนี้มันจะอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะเบลก็จะทำลงมาประมาณนี้ตอนแรกเบลจะเอาไม้ยาวกว่านี้นะทุกคนแต่รู้สึกว่าถ้าไม้ยาวกว่านี้มันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็อ่ามันรัดไม่อยู่แล้วทีเนี้ยพอเวลาหลังคาพญาของเราโดนน้ำมันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะเห็นพี่พี่ เอฟ ซี บอกว่ามันหนักพอบอกมันหนักแล้วไม้ที่มันบางหรือไม้ที่มันอ่อนๆมันจะไม่รองรับเนาะเบลก็เลยเลือกเอาไม้ที่อันใหญ่ไปตัดไม้ไผ่อันใหม่แล้วทีนี้ก็เอาแบบพอดีไม่แบบยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะคะก็ประมาณอ่าหนึ่งหนึ่งไผ่ย่านหนึ่งอันน่ะก็ประมาณพอดี ความกว้างความยาวก็ประมาณนี้นะทุกคนทำแบบแบบเนี้ยมันจะให้ลูกค้านั่งก็จะเย็นสบายดีมองมาก็ดูสวยงามนะถ้าวันไหนแดดไม่ออกเราก็ไม่ต้องเอาร่มมากางเพิ่มนะคะแต่ถ้าแดดออกเนี่ยเราก็ต้องเอาร่มมากางเพิ่มกันดงกันแดดให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าหน้าร้านเรามันไม่มีต้นไม้ไงทุกคนทำไปทำมาอุ้ยฝนตกค่ะมุงหลังคาหญ้ายังไม่เสร็จเลยทุกคนค่ะฝนตกลงมาแล้วตกแรงม
1 19าก ฟ้าไม่ร้องนะ ลมไม่ค่อยพัดสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีแต่ฝนอย่างเดียวเลย พอฝนตกมาเบลก็เลยหยุดทำนะคะ แล้วก็ไปดูน้ำที่ข้างบ้านว่ามันไหลไปไหนบ้าง แล้วก็มาดูข้างหน้าบ้านแล้วว่ามันไหลไปไหน ก็มาเกลี่ยน้ำนู่นนี่นั่น ให้มันเปิดทางน้ำให้มันเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคนค่ะ เอาสาดมาปูพาลูกกินข้าว <laughs> อุ่นกับข้าวพาลูกกินข้าวแล้วก็นอนค่ะ นอนเลยเบลนอนหลับไปเลยทุกคน เสียงฝนสละนอนฟังเสียงฝนหล่นหลังคาเหมือนเตือนว่าอย่าลืมตนฝึกหัวใจให้อดทน มีหลายคนยังห่วงใยไปแล้ว <laughs> เป็นยังไงทุกคนเบลเสียงดีไหม <laughs> พอฝนเลิกตกนะคะ พอเบลรู้สึกตัวขึ้นมานะเบลนอนพี่อดินกับเบลล็อกประตูหน้าบ้านไว้ใช่ไหมแล้วก็ปิดประตูข้างในไว้ก็กางมุ้งให้ลูกอยู่อยู่ในบ้านเพราะว่ายุงมันค่อนข้างที่จะเยอะเบลก็เลยให้ลูกเล่นอยู่ข้างในบ้านนั่นแหละเขาก็เล่นกันอยู่ในบ้านเบลก็นอนอยู่ข้างหน้าหน้าประตูที่ทุกคนเห็นนั่นแหละพอเบลรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีแล้วแบบฝนมันไม่ตกแล้วฝนไม่ตกแล้วเบลก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็มาดูว่าบรรยากาศมันพอทำได้ไหมเก้าอี้มันจะเดินยืนได้ไหมเพราะว่าถ้ามันแฉะเกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเก้าอี้มันหักหรือบันไดมันหักดินมันยุบเดี๋ยวเราจะตกลงไปอีกเนาะเบลก็เดินสำรวจด้วยแต่มันก็พอทำได้นะคะเบลก็เลยไปใส่เสื้อผ้ามาใหม่นะทุกคนทำข้างหน้าเสร็จแล้วตัดตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำด้านบนนะทุกคนอันนี้ก็คือจะปีนขึ้นไปบนหลังคาก็ต้องขออภัยถ้าทำให้พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนตกใจนะคะขออภัยด้วยอันนี้เบลก็พูดกับตัวเองนะทุกคนว่าสาธุเด้อให้ผู้ขามุงหลังคาแล้วในเด้อปู่ย่าเอ้ยอย่าได้เป็นอะไรเบลขอขมาแล้วก่อนที่เบลจะเดินขึ้นไปนะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปอ่าใส่หลังคาไผ่หญ้าไม่มีคนช่วยก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเบลมีหลานอยู่ที่บ้านแล้วก็ลูกเบลแล้วก็หลานๆลูกลูกหลานๆก็มาเล่นอยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวจะให้เด็กๆอ่ะช่วยยื่นไผ่หญ้าให้เบลจะขนไผ่หญ้าขึ้นไปในระดับหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าถ้ามันหนักเกินไปมันจะไม่มีที่ยืนนะคะในความทรงจำของเบลอะทุกคนคุณตาเบลบอกเสมอเวลาปีนขึ้นไปบนหลังคา ตอนนั้นน่ะเบลตัวเล็กก็จริงอยู่นะแต่ตอนนี้มันตัวใหญ่เนาะแต่ว่าเราก็ต้องระวังแต่เบลไปวางคานไม้ไว้เรียบร้อยแล้วคุณตาเบลพูดเสมอว่าอย่าไปเดินตรงที่มันไม่มีตะปูเดินตามรอยตะปูแล้วเราจะไม่ตกลงไปข้างล่างคุณตาเบลบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้ามีรอยตะปูใช่ไหมมันก็จะมีไม้อยู่ตรงกลางให้เราเดินไปอย่างนั้นแล้วเบลก็เดินตามไม้ไผ่ที่อยู่ข้างบนนะคะทุกคนค่ะไผ่หญ้านี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นหญ้าที่แบบรองรับคนได้ดีนะทุกคนเนี่ยเบลก็นั่งอยู่ตรงอ่าไม้ไผ่ที่ว่าเราขึ้นคานไว้แล้วนะทุกคนก็ค่อยๆย่องแล้วก็ทำตัวให้เบาที่สุดนะทุกคนอันเนี้ยก็คือได้ฉายาใหม่นะคะเบลเบาหวิว <laughs>
<laughs> บอกเลยว่าปีนหลังคาก็คือเก่งนะ แต่ว่าคราวนี้นบมือย่อมือใส่หัว ขอขมาอะไรอย่างดีก่อนที่จะขึ้นไปนะทุกคนนะเบลก็อยากจะทำให้มันเสร็จเนาะจ้างช่างก็ได้อยู่แต่ทุกคนมันบ่ได้ดังใจเฮาดอกแล้วแล้วเราทำอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่างเนาะทุกคนหลังคาพญาเนี่ยสามอันเนี่ยร้อยหนึ่งแล้วนะทุกคนนะคิดดูอ่ะแต่ว่าเบลก็ไม่ได้ซื้อจากใครเบลซื้อจากป้าเบลนะคะ ก็ให้เงินค่าแรงที่ว่าเพื่อนเป็นคนไปตัดหญ้ามาแล้วก็มาทำด้วยกว่าจะได้แต่ละอันมันก็ลำบากเนาะทุกคนการใส่พายาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะก็เอามาวางเป็นชั้นๆซ้อนกันนะทุกคนไล่จากข้างล่างไปหาข้างบนเวลาที่น้ำไหลลงมามันก็จะได้ไหลลงไปข้างล่างแบบสวยงามนะทุกคนเวลาที่ฝนตกรอดูเหมือนกันว่าสิ่งที่เบลทำเนี่ยมันจะคงทนไหมถ้าลมพัดมาแรงๆจริงๆเนี่ยไม้ไผ่ที่เรายึดไว้ข้างบนจะอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ เบลกับช่างเนี่ยผู้ใดชีเนียนก็กันนะคะ <laughs> อันนี้เป็นของเราเองเราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดนะคะทุกคนค่ะเบลก็นั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าด้านด้านล่างมันไม่ได้มีเฉพาะหลังคาอย่างเดียวมันเป็นเหล็กที่ว่าเขาเชื่อมติดกันไว้แล้วมันเป็นโครงสร้างของร้านค้ามันมีเหล็กอยู่แล้วนะทุกคนสังกะสีที่เขายึดเข้าไปมันก็จะมีสกรูอยู่ข้างบนให้เราดูว่าเออตรงไหนเราเหยียบได้ตรงไหนเราเหยียบไม่ได้แต่อย่าไปเหยียบตรงกลางเราต้องเหยียบตามรอยสกรูนะทุกคนอาจจะมีเจ็บเท้าบ้างนะคะเราก็ค่อยๆทำไปเนาะใจเย็นๆในการเฮ็ดแล้วมันก็จะทำได้ ตอนแรกอะเบลว่าจะใช้ไม้แค่สี่สี่ท่อนเท่านั้นนะทุกคนแต่พอมาวัดระยะของหลังคาพญามันไม่ได้ขนาดนั้นเราต้องเสริมไม้เข้าไปอีกประมาณสาม สามท่อนเลยนะทุกคนก็มันเป็นท่อนเล็กเนาะเบลก็เอามาต่อกันมันก็เลยเป็นหกท่อนเบลก็เสริมเสริมไปแล้วก็เอาอ่าลวดเหล็กที่ว่าเราซื้อมานะทุกคนรัดรัดแล้วก็ดึงให้มันแน่นๆเนาะเนี่ยถ้าเราใส่เป็นชั้นๆเนี่ยมันจะมองลงมาแล้วมันดูจะสวยนะทุกคนทุกคนคงจะมองภาพออกแล้วใช่ไหมว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะเห็นที่ต้นคลิปตอนแรกก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเออมันหน้าตาประมาณนี้แต่ด้านข้างเบลก็จะทำอีกนะทุกคนเบลจะใส่ด้านข้างอีกให้มันแบบว่าบานๆออกมากางปีกออกมาสักนิดนึงนะทุกคนให้มันแบบแน่นหนานะทุกคนนั่นแหละใส่พายหญ้าเข้าไปเรียบร้อยนะคะเบลก็ให้หลานมาช่วยยกนะถ้าให้พี่อดินนี่คือสิบเหลวดอกทุกคนค่ะ <laughs> ก็เลยให้หลานชายเบลมาช่วยแล้วก็ลูกชายของเพื่อนเบลก็มาเล่นอยู่ที่นี่เหมือนกันก็เลยบอกเด็กๆว่าเดี๋ยวแม่จะทอดอ่าไก่ป๊อปกับนักเก็ตแล้วให้กินนะมาช่วยแม่ยกอันนี้หน่อยเดี๋ยวจะให้น้ำโค้กคนละกระป๋องด้วยก็มีค่าจ้างนะทุกคนให้ลูกๆหลานๆได้กินได้อิ่มอร่อยแล้วก็ช่วยๆกันเนาะยกขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็ให้เด็กๆไปล้างไม้ล้างมือให้มันเรียบร้อยทำไปทำมาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะทุกคนอยู่บนนี้ นี่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ แต่ว่าก็ใกล้ถึงความจริงแล้วแหละทุกคน เนี่ยก็จะไปข้างหน้าอีกแล้ว ข้างหน้าก็จะใส่สักสองไผ่สักสองอันสองสองไผ่หญ้าเนาะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะภาษากลางแต่ภาษาบ้านเบลก็จะประมาณนี้ ใส่เข้าไปข้างหน้าด้วย เวลาที่ฝนสาดมา มันก็จะได้ไม่เปียกไงทุกคน มันจะมีช่องตรงกลางที่อยู่ตรงกลาง อันนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเบลจะเอาป้ายที่เบลสั่งทำมา มันเป็น มันเป็นเหมือนป้ายลูกชิ้นเรานี่แหละ แต่ว่ามันจะมีคำที่เขียนด้วย เพราะว่าเบลจะขายยำลูกชิ้นด้วยใช่ไหม มันจะมียำลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นทอดที่เขาเป็นป้ายเบลไปสั่งเขาทำใหม่เป็นป้ายเลย แล้วเบลก็จะเอามาปิด แล้วมันก็จะมีหลายอย่างพวกชาไต้หวัน แล้วก็จะมีพวกอ่าอะไรอะน้ำลำไยอันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ส่งลำไยแห้งมาให้เบลเนาะอย่าว่าเบลเลยนะคะ ว่าพี่พี่ เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้เบลพูดอะไรเหมือนขออะไรเงี้ยอย่าว่าให้เบลเลยนะคะ เบลบ่ได้มีเจตนาอีหลีนะทุกคนค่ะถ้าทำให้ใครไม่พอใจเบลก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เพิ่นส่งมาให้เบลก็ขอบคุณเพิ่นแล้วก็ให้ทุกคนรู้ได้รู้นั่นแหละว่าอ่าถ้าทำแล้วมันดีเราก็มียอดขายมีรายได้ พี่ เอฟ ซี คนที่ส่งมาให้ยังบอกเบลเลยนะ พี่ขอให้เบลมีลูกค้าเยอะๆ แล้วก็มียอดขายเพิ่มด้วยนะ เบลก็ขอบคุณมากๆด้วยนะคะทำไปทำมาก็อันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดินไปข้างหน้าต้องระวังให้มากที่สุดนะทุกคนว่าสันเขาจิตตกป้องแป้งไปเด้เพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่เห็นตัวสกรูแล้วเราไม่รู้จะเหยียบตรงไหนนะเบลก็พยายามที่จะแบบว่าอ่ะกะเอาว่าความยาวของก้างของมันอะประมาณเท่านี้แล้วเบลก็ค่อยๆก้าวไปนะทุกคนก็คานเข่าเลยแหละ <laughs> กลัวว่าตัวเองจะตกลงไปเนาะส่วนข้างหน้าไม่เป็นไรเราก็เอาบันไดไปยืนแล้วก็รัดข้างหน้าได้ด้วย เพราะว่ามันถึงกันเนาะเราก็รัดอะไรอันไหนที่เราพอทำได้เราก็รัดรัดไปก่อน บรรยากาศตอนที่ฝนตกเสร็จแล้วทุกคนท้องฟ้าแจ่มใสมากลมพัดเย็นดีเย็นดีทุกคนอยู่บนนั้นไม่ร้อนเลยนะแต่ก็เริ่มทำไปทำมาก็เริ่มมีแดดเนาะทุกคนก็ถือว่าแดดออกแล้วก็ลมพัดมาก็เย็นสบายไม่ร้อนมาก ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปแล้วฝนไม่ตก แบบบรรยากาศลมไม่พัดอบอ้าวเนี่ยโอ้เป็นลมค่าหลังคาแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็ลมพัดดีเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยเบลจะลงยังไง <laughs> เบลก็เลยเรียกให้หลานชายเบลมาจับบันไดไว้ให้พี่น้อย เดี๋ยวเบลจะลงนะค่อยๆก้าวนะทุกคนจับดีๆเด้อเนี่ย <laughs> ตัวน้อยร้อยล้านเบาหวิวอย่างเราก็คือทำได้ทุกอย่างค่ะอ่ะปีลงมาแล้วก็ขึ้นไปไม่ได้บัตรที่นี่ว่ามาเก็บรายละเอียดด้านข้างนะทุกคนว่าอ่ะตรงไหนมันยังไม่อ่า balance กันตรงไหนมันยังไม่แน่นก็มาเก็บรายละเอียดให้ดีนะคะ เพราะว่าด้านข้างเนี้ยเบลไม่ได้เอาเอาเหล็กเอาลวดเหล็กไปรัดเพราะว่าเบลจะลงมาข้างล่างแล้วก็จะมารัดอีกทีหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าถ้าทำมันไม่สะดวกกลัวว่าจะหัวทิ่มขมำลงไปก็เดี๋ยวมาทำข้างล่างดีกว่านะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยได้ออกมาแล้วเป็นประมาณนี้ทุกคนว่าเป็นยังไง ถ้ามันมีปีกออกมาอีกนะมันจะดูแบบร่มเย็นมาก เพราะว่าตรงที่เราล้างจานนะเบลจะมีซิงค์ล้างจานอันใหญ่ ต่อท่อน้ำมาด้วยนะทุกคน แล้วก็เปิดน้ำล้างจานอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะทำเป็นหลังคาหญ้ามาสักนิดหนึ่งนะทุกคน มีเสาไม้อยู่ข้างหลังบ้าน เสาปูนไม่เอาหรอกทุกคน เพราะว่าไม่ต้องไปซื้อก็ได้ เพราะว่าเสาไม้มันก็มีเยอะเนาะอยู่ข้างหลังบ้านเบลก็จะเอาเสาอันนั้นแหละมาทำก่อนนะทุกคน แล้วก็จะผสมปูนเทลงไปในอ่าเขาเรียกอะไรอะเลนหลุมที่ว่าเราฝังเสา อันนั้นอ่ะจะช่วยประคองได้ด้วย แล้วก็ไม่ให้ปลวกมันกินไม้เราด้วยมันแทะเข้าไปแม่ปูนแทะเข้าไปเลย <laughs> นะจ๊ะเบลก็จะปะ ปะปะด้วยปูนปูนซีเมนต์ก่อน เพราะว่าจะผสมปูนแล้วก็ทำด้านล่างที่จะปิดรูที่ว่าที่ทุกคนบอกว่ามันจะมีหนูมันจะมีตัวประหลาดเข้ามาเนาะทุกคนเดี๋ยวเบลมีอิฐแดงแล้วก็อิฐบล็อกเดี๋ยวเบลก็จะผสมปูนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทุกๆวันพุธนั่นแหละทุกคนถ้ามีเวลาว่างมากๆก็จะทำนะคะแล้วก็บา balance เวลาให้ดีเนาะขายของด้วยส่งของด้วยอ่าตอนเช้าเนี่ยก็คือไม่ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่ว่าแต่งตัวทำกับข้าวให้เขาพี่อดินก็เริ่มมีการบ้านนะคะช่วงเย็นๆเนี่ยถ้าพี่อดินไปโรงเรียนเนี่ยยังไงก็ต้องได้สอนการบ้านลูกแล้วก็ตรวจดูความระเบียบเรียบร้อยเสื้อผ้าซักผ้าอะไรเงี้ยคือเราก็มีงานอยู่ทุกวันหญ้าเยอะปลูกต้นไม้อาศัยปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้อง balance เวลาให้ดีเวลาที่เราทำอะไรเนาะเบลก็เริ่ม balance เวลาได้แล้วแล้วก็อ่าทำทุกอย่างค่อนข้างลงตัวนะทุกคนค่ะเรามาดูความเรียบร้อยข้างหน้าข้างหลังข้างหลังนี่เบลทำไว้ตั้งแต่ตอนวันแรกที่ที่ขายของด้วยเนาะ เบลเสริมไปประมาณสี่ สี่อันนะทุกคนตรงเนี้ยให้มันดูหนาๆหน่อยมันจะได้ไม่บางจนเกินไปนะคะส่วนมุมเนี้ยนี่เห็นไหมที่เบลต่อไม้ออกมาเนี่ยเบลก็จะทำประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเอาหลังคาพายามาใส่สักสี่อันเนาะทุกคนสี่อันมันก็น่าจะพอดีด้านนี้เบลก็จะทำให้มันเป็นบานๆออกมาเลยนะทุกคนจะใส่ให้มันเป็นบานๆออกมาเลยมันก็จะดูแบบอ่ากันแดดกันฝนกันอะไรอย่างเงี้ยได้หลายอย่างเลยนะคะเบลว่าข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางไปเนาะน่าจะใส่เพิ่มอีกสักอันก็น่าจะสวยนะทุกคนเนี่ยข้างบนเนี่ยมันก็จะมีช่องอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเบลก็จะเอาป้ายมาปิดให้มันสวยงามว่าเราขายอะไรบ้างทำให้มันเป็นยาวๆเป็นชื่อไปเลยเนาะอยู่ข้างบนไปเลยบัดทีนี้ก็จะได้เห็นโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยฝีมือเบลผลงานของเบลเป็นยังไงบ้างดูมุมนี้ซะก่อนท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศหลังคาพญามันช่างดูคลาสสิกซะเหลือเกินเหมาะกับคนอย่างเรามากๆฝนตกลงมาทีไรหน้าบ้านเราเป็นทะเลสาบมินิมอลมินิใจนะคะ <laughs> ไปเล่นน้ำใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่ต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs> ขนาดว่าเอาดินมาถมแล้วนะทุกคนยังไม่พอสู้น้ำไม่ได้ค่ะ ถ้าน้ำเข้ามาเยอะๆแบบนี้ยังไงก็เป็นทะเลสาบนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็มาเก็บงานเก็บของอะไรเรียบร้อยเราก็ไปหาอาบน้ำอาบท่านะคะ มาเปิดร้านลูกค้าคอยอยู่เห็นเด็กๆขับรถผ่าน แม่เมื่อไหร่จะเปิดร้านโอ้ลูกเอ้ยเสร็จแล้วลูกกำลังจะไปเปิดเดี๋ยวนี้ล่ะ <laughs> นะจ๊ะเปิดร้านเรียบร้อยกับมือนี้ happy หลายเพราะว่าหลังคาของเราเสร็จแล้วไม่ร้อนด้วยแล้วก็กันฝนได้ด้วยนะคะ เปิดเพลง relax สบายสบายชิวๆหมอลำตึมๆนะคะ ว่ามันอยู่หนาหานปุ่นแล้วเดี๋ยวเด้อเด้อเดิงเทิงทอดลูกศิลทอดไก่ปอบนักเก็ตเฟรนช์ฟรายมาเด้อมาเด้อจ้าห้าบาทสิบบาทมาซื้อเลยจ้าแม่ทอดเองทุกอย่างอร่อยสะอาดปลอดภัยไว้ใจได้กินแล้วไม่ท้องเสีย กินแล้วมีแต่อ้วนพีอิ่มหนีพีมัน <laughs> ลูกค้าก็ควรดูแม่ค้าเป็นตัวอย่างนะคะ อิ่มหนีพี่มั่นไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าอ้วนพีขึ้นทุกวันนะคะ <laughs> จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็แล้วแต่กินไว้ก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเอง <laughs> ทำไปทำมาแขนเบลก็เริ่มแบบมีแต่รอยมีแต่รอย เพราะว่าหญ้าอันเนี้ยมันมีคมนะทุกคน ถ้าเราไม่ใส่เสื้อแขนยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะอ่ะกินแขนเรานะ ขนาดเราใส่เสื้อแขนยาวนะยังมีรอยนะทุกคน นั่นแหละ มันก็จะมีรอยรอยแบบหลังคาด้วย รอยแบบหญ้าด้วยอย่างเงี้ย แขนเบลก็เป็นรอยไล่มาอายกวนกับแก่ <laughs> พอไม่มีงานบุญแล้วร้านของเบลก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ ช่วงที่ว่ามีงานบุญงานบั้งไฟงานหมอลำอะไรเงี้ย คนก็จะออกบ้านเยอะแล้วก็คนก็จะมาซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะมากับเพื่อนกับฝูงอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าพอไม่มีงานบุญอะไรแล้วมันก็ค่อนข้างเงียบเหงา เราก็เข้าสู่โหมดที่แบบปกติก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆปรับไปแต่ว่าวันนี้เบลปิดเร็วนะ เพราะว่าอ่าฝนเริ่มลงเม็ดบ่อยนะทุกคนพอฝนลงเม็ดแมลงเม่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเบลก็เลยได้ปิดไฟพาลูกอยู่แบบเหมือนเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เพราะว่าถ้าเปิดไฟแมลงเม่ามันก็มาเนาะทุกคนเขาก็มาเล่นกับไฟใช่ไหมทีเนี้ยมันจะมีพร้อมกับปีกทุกคนค่ะเขาก็จะสลัดปีกออกปีกมันก็จะเต็มพื้นไปเลย ตื่นเช้ามาก็ต้องมากวาดแมลงเม่าออกเยอะๆพี่อดินกับวนาก็วิ่งหนีแมลงเม่าเบลก็กางมุ้งให้ลูกอยู่ก็เข้าไปอยู่ในมุ้งแล้วแมลงเม่ามันก็ไต่เข้าไปในมุ้งอีกโอ้ยตุ๊กแกทุกคนตุ๊กแกตัวบักไงมีแบบตัวที่หางขาดก็มี มีตาโตๆอนากีดวิ่งออกมาจากห้องน้ำทุกคนค่ะตุ๊กแกตุ๊กแก <laughs> มันมากินแมลงเม่าเนาะทุกคนก็ว่าไม่ได้ เพราะว่าบ้านเรือนเนี้ยมันก็มีเนาะจะให้มันไม่มีเบลก็ไม่รู้จะว่ายังไงจะไล่มันไปมันก็อยู่เหมือนเดิมพอพอเราเอาศาลาตรงนั้นออกนะคะนางก็มาย้ายมาสู่ศาลาอันนี้ พอศาลาอันนี้มันน้ำมันรั่วนางก็ไม่อยู่มันแบบสว่างเกินไป มันไม่รกแล้วนางก็ไปหาอยู่ที่ใหม่ นางก็ไปนอนอยู่กับเบลนะทุกคน เพราะว่าบ้านตรงที่ห้องนอนเบลอะมันจะมีช่องที่ว่าเขาอัดไม้ฝาเชื้อราเข้าไปใช่ไหม แล้วเขาก็จะทำแค่กำแพงเฉพาะตรงถึง หน้าต่างแค่นั้นแหละมันก็จะมีช่องอยู่นั่นแหละนางก็ไปอาศัยออกลูกออกเต้าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยววันดีคืนดีก็ร้องตุ๊กแก่ตุ๊กแก่นะทุกคนดึกดึกดื่นดื่นก็ร้องอยู่นั่นแหละได้ตีกันกับเบลบ่อยนะตุ๊กแกวันนี้ออกมาโชว์แบบหลายตัวตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีจิ้งจกตุ๊กแกมาหมดสรรพคุณกิ้งกืออะไรอย่างงี้มาหมดทุกคนค่ะเออแต่ละมือแต่ละเว้นลูกข่อยก็เล่นหนีสัตว์ตลาด <laughs> วันนี้ก็ขายของไปเรื่อยๆนะทุกคนเบลก็เดินตากผ้าไปด้วยแล้วก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เพราะว่าฝนตกลงมาแล้วก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะทุกคนค่ะบ้านแถวบ้านเบลเขาก็จะไถนาแล้วก็ลงมือดำนาเนาะทุกคนก็จะได้มีแบบว่าได้กินบักคอได้บัดที่นี่ก็ดำนานะคะมักคอนี่ภาษากลางไม่รู้เรียกยังไงนะทุกคนแต่มันอร่อยกินกับแบบว่าใส่พริกเกลือแล้วก็จะมีน้ำปลาใส่เข้าไปอุ้ยสดกอกๆเนี่ยมันแบบอร่อยมากเลยนะทุกคนทำงานทุกวันจับเงินทุกวันก็เป็นเงินหมุนอย่างดีเนาะทุกคนค่ะก็ถือว่าการเป็นการทำงานที่แบบว่ามั่นคงด้วยเนาะร้านเริ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคพร้อมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ